เปิดโพสต์สุดท้าย เพชรโอสถานุเคราะห์ นักร้องชื่อดังก่อนเสียชีวิต เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับเพชรโอสถานุเคราะห์ เป็นบุตรชายของสุรัตน์โอสถานุเคราะห์ ผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยกรุงเทพและปองทิพย์โอสถานุเคราะห์ สกุลเดิมเทียนประสิทธิ์ ซึ่งปองทิพย์เป็นพี่สาวของสปันเทียนประสิทธิ์อดีตภรรยาของชรินทร์นันทนาคร มีผลงานอัลบั้มแรกชุดธรรมดา มันเป็นเรื่องธรรมดามีเพลงดังอย่างเพียงชายคนนี้ ไม่ใช่ผู้วิเศษ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ และกลับเข้าวงการเพลงอีกครั้งหลังจากหายหน้าไปร่วม ยี่สิบ ปีเพื่อทำงานเพลงอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้ออกผลงานอัลบั้มที่สอง Let's Talk About Love ที่ได้ผู้กำกับมิวสิกวิดีโออย่าง เป็นเอกรัตนเรือง วิสิตศาสนเที่ยง อภิชาติพงศ์วีรเศรษฐกุลมาร่วมทำโดยมิวสิกวิดีโอแต่ละชิ้นมีงบประมาณราว สองหมื่น ถึง หนึ่ง ล้านบาท และในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้นำผลงานชุดแรกไป remaster ที่ประเทศอังกฤษ และนำกลับมาวางจำหน่ายใหม่ และก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับเพชรโอสถานุเคราะห์ นักร้องดัง เจ้าของเพลงเพียงชายคนนี้ ไม่ใช่ผู้วิเศษ ได้เสียชีวิตแล้วเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า อดีตนักร้องชื่อดังและอดีตผู้บริหารบริษัทโอสถสภาจำกัด มหาชน ได้เสียชีวิตแล้วเมื่อคืนวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาเบื้องต้นสันนิษฐานว่าเกิด อาการหัวใจวายเฉียบพลัน และวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดโพสต์สุดท้าย เพชรโอสถานุเคราะห์ ซึ่งเขานั้นได้เคลื่อนไหวเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมโดยระบุข้อความว่า ความเข้าใจผิดของผู้ปฏิบัติธรรม คือการอยากมีสติตื่นได้นานๆ ซึ่งไม่จำเป็นเพราะชีวิตมีเพียงปัจจุบันขณะเท่านั้น อนาคตไม่มีจริงนอกจากในความคิด ดังนั้น เราจึงมีสติแค่ในขณะนี้ก็พอและเมื่อรู้ตัวว่าขาดสติก็กลับมามีสติใหม่การรู้ตัวว่าขาดสติ แปลว่าสติได้กลับมาแล้ว ทำบ่อยๆแบบนี้สติจะตื่นขึ้นจนเป็นสภาวะปกติในชีวิตประจำวันเอง ไม่ต้องตั้งเป้าที่จะหลุดพ้นหรือบรรลุธรรมใดๆ เพราะการอยากหลุดพ้นหรือบรรลุธรรม ก็คือความคิดหรือกิเลสรูปแบบหนึ่งนั่นเอง และการที่คุณคิดว่าการมีสติมันเป็นเรื่องในอุดมคตินั่นแหละ คือการเข้าใจผิด ธรรมมีประโยชน์สำหรับมนุษย์ทุกคนที่วนเวียนอยู่ในกรรมและความทุกข์ ไม่ใช่แค่สำหรับพระสงฆ์องค์เจ้าสติ หรือธรรมคือเรื่องธรรมดา คือเส้นผมบางภูเขาที่มีและเกิดขึ้นได้ทุกขณะเมื่อเราก้าวออกจากขบวนรถไฟแห่งความคิด โดยแค่รู้ตัวว่าเรากำลังตกอยู่ในความคิดเท่านั้นเราก็ได้ก้าวออกมาแล้วเพชรโอสถานุเคราะห์ปลอ เห็นมีคนนำไปแชร์กันและจัดย่อหน้าทำให้อ่านง่ายขึ้นแต่มีหนึ่งจุดที่ผมปรับแก้ไขให้ถูกต้อง เลยเอามาแชร์อีกครั้งเพื่อประโยชน์ต่อผู้ปฏิบัติธรรมครับ